There's no place I'd rather be.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผม ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวเบนิมารุทหารดับเพลิงผู้แกร่งที่สุดนะครับผมร่าง Hyper Max นะครับ ก็เป็นการรีวิวหลังปรับสมดุลนะครับผม ตัวเบนิมารุนะครับ ปรับสมดุลโดยการลดแร่นะครับผม ลดแร่ที่สร้าง Ranger นะครับ เดี๋ยวผมจะ ขึ้นให้ดูแล้วกันนะครับผมการปรับสมดุลนะครับ เบนิมารุนะครับนี่นะครับผม แร่ Ranger ธรรมดาเนี่ยจาก 1,390 เป็น 1,260 ร่าง Ultra เนี่ยจาก 1,270 เป็น 1,510 ครับ แล้วก็ร่าง Hyper เนี่ยเป็น 1,530 เปลี่ยนเป็น 1,380 ครับ ก็ลดแร่ไปเยอะมากๆเลยนะครับผมก็ผมบอกเลยว่า คนน่าจะใช้เบนิมารุเยอะมากขึ้นนะครับ เพราะว่าแร่มันใช้น้อยลงนะ ลดแร่ไปกี่อันอ่ะประมาณ150นะครับลดไปประมาณ 150 นะครับผมแร่ธาตุที่ใช้นะ ถือว่าสุดจัดเลยนะครับผมโอเค ก็เดี๋ยวจะมารีวิวเลยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ขอบคุณ ID ทางบ้านมากเลยนะครับผมที่ นำรหัสนี้นะครับมาให้ผมรีวิวเบนิมารุนะครับผม ID สวยมากเลยนะ ขอบอกตรงๆนะครับผมก็ผมดูคร่าวๆแล้วนะครับ สวยมากสวยมากผมบอกตรงๆนะครับเนี่ยเห็นไหมผมก็เลื่อนเร็วๆไปเลยละกันนะครับผมเพราะว่า คลิปนี้เป็นการรีวิวเบนิมารุเนาะก็ขอบคุณมากๆครับที่นำรหัสมาให้ผมรีวิวนะครับผมแล้วก็เรื่องของเกียร์เนี่ยก็ถือว่าสวยพอใช้ได้เลยนะครับผมนับเกียร์แล้วก็มีประมาณ 8 ชิ้นนะ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งครับที่นำรหัสเบนิมารุมาให้ผมรีวิวนะครับผมโอเค มาลุยกันเลยดีกว่านะสำหรับการรีวิวเบนิมารุนะ เบนิมารุนะครับผมเป็นสายไหวพริบธาตุไม้นะครับ ความเร็วในการโจมตีเนี่ยเร็วนะ ความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยปกตินะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะ แล้วก็ skill 1นะครับผมมียกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรู damage 30 เท่านะครับ แล้วก็ห้ามศัตรูใช้ทักษะต่อด้วยลดความเร็วการโจมตีของศัตรูครับผมก็ 40% นะ skill นี้นะครับกว้าง 330 จุดนะครับผม skill ที่2ในร่าง Hyper นะครับมีสร้าง barrier นะครับผม 3 วินาที แล้วก็เพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะให้พรรคพวกเนี่ย 40% นะครับ skill นี้กว้าง 280 จุดนะครับผม skill 1เนี่ยเท่าที่ผมดูนะครับเห็นคนรีวิวมาเนี่ยรู้สึกว่า skill เนี่ยมันจะข้ามหลังมากๆครับ มันจะไม่ใช่ 330 จุดนะ มันจะข้ามหลังไปอีกนะครับผมอาจจะสุดป้อมเลยก็ได้ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะ แล้วก็เป็นความสามารถกลุ่มหน่วยผจญคนไฟลุกครับผม มี buff พลังชีวิตเนาะถ้าเกิดว่าอยู่กับชินระอยู่กับมากิอยู่กับทามากิอยู่กับอาเธอร์ประมาณเนี้ยแล้วก็ความสามารถในเปิดเป็นฟื้นพลังนะครับผม ถือว่าความสามารถเป็นคล้ายๆกับเหมือนกับ เกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสลัมไปซะแล้วกับ7บาปนะครับผม โอเคนะผมได้ใส่เกียร์ KG Lucifer Spear นะครับรองเท้าปีกเมฆแล้วก็ปากกาอัจฉริยะเรียวนาใส่ให้เบนี่มารูนะครับแร่ที่ใช้ในหน้าหลักเนี่ยเป็น941นะครับแล้วก็ยังไม่ได้บวกกับสมบัตินะครับก็คงจะใช้แร่น้อยกว่านี้อีกนะครับแล้วก็ยังไม่ได้บวกกับ buff ที่ลดแร่ธาตุที่สร้าง Ranger 30% ด้วยนะครับอันนี้มี buff เพิ่มพลังชีวิต 50% ด้วยแฮะถือว่าดีมากเลยนะครับ หลบ skill มีเท่าไหร่หลบ skill มี83ต้าน skill มี86นะครับผมแม่นยำทักษะ 35% นะครับผมใช้ skill 5ใช้ skill 80นะโอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันที่เสด็จหลักกันดีกว่านะครับผม ก็ บอกเลยว่าตัวนี้ผมยังไม่เคยจับเลยนะเพราะว่าผมเปิดไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะมาจับในตอนนี้เลยนะ มาด่านที่408เลยครับผมโอเค อ่ะเดี๋ยวผมขอ เอามาเผื่อแล้วกันเอามาเผื่อเอามาเผื่อนะเอามาเผื่อนะอันนี้คือผมเอามาเผื่อเฉยๆ แบบว่าเอามาเป็นตัวยืนอ่ะเอาหนังสือมานะครับเผื่อเอามาเป็นตัวยืนไง มา โอ้มีพี่ซูเปอร์เรนเจอร์เป็นเพื่อนด้วยนะครับรหัสนี้ มาครับผมเบนี่มารุ skill ที่2 buff หน้าป้อมนี่โอ้โห ถือว่าเอฟเฟกต์ก็ยังไม่ตะการตาเท่าไหร่เปี้ยงโอ้โห damage หนักมากครับคุณผู้ชมเฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมมันข้ามหลังนะ มันข้ามหลังนะครับอ่ะ อีกรอบหนึ่งได้ไหม เอาอันนี้เป็นบาบาเรียบาบาเรีย เปี้ยงโอ้โหดูดิดูดิดูดิเดี๋ยวต้องลองอีกต้องลองอีกครับผมต้องลองอีกต้องลองอีกไหนไหนขอดูหน่อยเปี้ยงเนี่ยเห็นไหมมันข้ามหลังนะคุณผู้ชมมันข้ามหลังเปี้ยงอีกเปี้ยงอีกโอ้โห โอเคโอเคโอเคถือว่าดีมากเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับผมโอ้โห damage กระจุยกระจายเลยอะ damage กระจุยกระจายครับผมเปี้ยงเอ้า skill ว่าว <laughs> skill พลาดเมื่อกี้นะครับโอเคปึ๊บเนี่ยเห็นไหมโอ้โหสุดป้อมสุดป้อมเลยนะครับผมโอ้โหมันข้ามหลังอ่ะโอ้โห สุดจัดเลย แม่เจ้าโอเค auto ไปเลยครับผม auto ไปเลยเนี่ยโอ้โห สุดจัดโอ้โห damage หนักอยู่นะ damage หนักอยู่นะโอเค สุดจัดเลยนะครับผม โอ้โห โอเคครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคมี buff barrier อะไรก็แบบ skill ข้ามหลังอ่ะคือแบบข้ามหลังคล้ายๆกับทนายเลยอ่ะนะครับผมโอเคมา PVP กันดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบดูแล้วกันนะว่ามันแบบพอแบบไม่มี skill ยกเลิกอมตะเนี่ยมันเล่นได้หรือเปล่า โหทีมนี้เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ทีมนี้มีตัวบินด้วยนะครับ ส่วนมากเนี่ยจะมีตัวบินเยอะมากเลยนะสำหรับลีกเพชรลีก Master นะครับ ขนาดผมยังใช้เลยนะครับผมเพราะว่ามันป่วนดีมันป่วนศัตรูดีนะครับ โอ้ทีมนี้ดูแลกันนะครับผม ไม่รู้นะว่าจะชนะได้หรือเปล่าเพราะว่าผมเองเนี่ยยังไม่คือผมยังไม่ได้คุ้นชินกับการจับไอดีนี้เลยเพราะว่า ยืมไอดีนี้มาแล้วก็รีวิวเลยนะครับผมโอเคมาเลยครับแต่มีเจสสิก้าแม็กนะน่าจะเป่ากระจุยกระจายอยู่หรอกกับมวลชุดเป่าลมนะครับผม เปี้ยงอุ้ยอุ้ยอุ้ยลูเดียตายลูเดียตายคุณผู้ชมเมื่อกี้ลูเดียตายนะครับผมเห็นเลยเห็นเลยเมื่อกี้ผมเห็นเลยลูเดียตายนะ เบนี่มารุสวยสวยนี่แตกไปอีกแตกไหมอุ้ยโอ้โหโอ้โหอันนี้คือผมมองไม่ชัดมากเลยเพราะว่าแบบ คือลีกนี้ไงคือมันเป็นลีกนี้ไงคือแบบแล้วก็แบบตัวละครคือสุดจัดเปี้ยงอุ้ยแตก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  โอ้โหไม่ค่อยเห็นชัดเลยอ่ะไม่ค่อยเห็นชัดเลยอ่ะครับโอ้โหเฮ้ยแต่ว่า skill 2 skill 1ผมชอบมากเลยนะ ผมถ้าเกิดว่าผมพูดผิดเป็น skill 2ขออภัยด้วยนะ skill damage ของมันอ่ะถ้าผมพูดผิดเป็น skill ที่2ผมขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมบางครั้งผมก็เบลอเพราะว่าผมเพิ่งตื่นด้วยตอนนี้นะครับก็ skill 1มันเป็น skill damage นะเปี้ยงเอ้ยโยมิแตกโยมิแตกคุณผู้ชม skill 1คือสวยอยู่นะ skill 1สวยอยู่ auto ไปเลยครับผม auto ไปเลยมาลอง auto ดูนะครับเขาดันหน้าป้อมแต่ว่าทีมผมก็ยังสู้ได้เอาดีเอาดีโดนนาวิชี่ก๊อปดิครับเจสสิก้า buff เจสสิก้า buff หน่อย โอ้โหโอ้โหทันหรือเปล่าเนี่ยเจสสิก้าทันไหมถ้าไม่ทันก็จะโอเคพัดพัดพัด โอ้โหเล่นไม่ค่อยถนัดเลยคือแบบไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยได้จับ ไอดีตึงๆมานานมากเลยนะครับผม โอเค อุ้ยแต่ว่าสล็อตคือโหดจัดเลยอ่ะคือสล็อตโคตรโหดอ่ะคุณผู้ชม stun เป็นแถบอ่ะเบนี่มันอุ้ยกระเตนอุ้ยกระจุยกระจายเลยเมื่อกี้สุดยอด เนี่ยคือแบบ ทางเกมเขาเหมือนกักความโหดของเบนี่มารุไว้นะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีทะลุอมตะเมื่อไหร่นะครับบอกเลยว่าเบนี่มารุจะเป็นตัวที่โหดมากๆโหดแบบจนหลีกตำนานเอามาใช้อ่ะบอกตรงเลยนะ อ่ะทีมนี้นะครับผม หมั่นไส้ว่ะคุณผู้ชมผมอยากตี <laughs> โอ้อยากตีมากเลยอ่ะเอาตัวไหนออกดีอ่ะไม่ดีกว่าอ่ะผมไม่เอาดีกว่าผมหลีกเลี่ยงตัวบินดีกว่า เพราะว่ามันจะเสียเวลาไปหน่อยในการสลับทีมนะครับโอเค อ่ะทีมนี้ดูแล้วกันนะครับแพ้ชนะไม่เป็นไรนะเพราะว่ายังไงมันก็เป็นเรื่องปกติของเกมนี้อยู่แล้วนะครับผมโอเค รอบที่2ครับผมรอบที่2ยาวๆเลยยาวๆเลยเบนนี่โมรุ buff barrier สวยนี่ skill มันงึกงักไปหน่อยนะรู้สึกว่า skill มันจะไล่ไปแบบไล่ช้าไปนิดอ่ะไล่ช้าไปนิด skill ที่2 skill ที่2ของมันเนี่ยมันไล่ช้าไปนิดครับถ้าที่ผมสังเกตนะถ้าที่ผมสังเกตนะครับผมโอเค เปี้ยงอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห อะไรเนี่ยสุดจัดเลยคุณผู้ชม <laughs> โอ้แม่เจ้าแพ้หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยโอเคยังตั้งหลักได้อยู่อู้แต่ว่าเขาใช้น้ำแข็งมา เฮ้ยแต่ว่ายังตั้งหลักได้อยู่ตั้งหลักได้หรือเปล่าวะตั้งหลักได้หรือเปล่าวะแต่ว่า skill ที่1เร็วอยู่นะ skill ที่1ของเบดี้มารุเร็วไปยังโอ้โหเร็วอยู่นี่แตกเขานี่นักพนันแตก บอสเครอดูบอสเคครับผมเปี้ยงเอ้าดาวิชีแตกเมื่อกี้นะครับสงสัยเขาก๊อปมาหรือเปล่า โอเคบอสเคเริ่มแตกแล้วบอสเคเริ่มกระจุยกระจายแล้วคุณผู้ชม เอาดิเอาดิ เอเลนไปป่วนแผงหลังไง โอเคครับรอบนี้น่าจะชนะนะ มันต้องอย่างนี้สิเอ้ยแสดงว่าทีมนี้เป็นสายยื้อแล้วก็สาย late game นะเนี่ย สงสัยช่วงต้นเกมไม่ค่อยเท่าไหร่หรือว่าเป็นเพราะผมเองหรือเปล่าโอเค มาเอ้ยเล่นสนุกดีว่ะเล่นสนุกดีมากเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวลองดูทีมที่แบบไม่มีตัวบินแล้วกัน คือผมไม่อยากจะเจอกับตัวบินไงนะครับอ่ะทีมนี้ดูแล้วกันนะครับผม แพ้ช่างมันแพ้ช่างมันคือผมโอ้โหกว่าจะมีโอกาสได้จับ ID นี้นะครับจับ ID โหดๆตึงๆแบบนี้นะครับผม โอเคมา เบนิมารุนะครับผม เนี่ย skill 2มันแบบ มันไล่ skill นานไปหน่อยนะไล่ skill นานไปหน่อยจริงๆนะแต่ skill ที่1เนี่ยมันก็โอเคนะ skill 1มันโอเคอยู่ เพราะว่ามันไม่ค่อยไล่ skill เยอะแค่กระโดดไปแล้วก็ฟันลงมาข้างล่างเลยอ่ะ เอาดิเอาดิข้ามหลังไปกี่จุดไหมคือผมยังไม่เห็นมันเลยว่ามันข้ามหลังตรงไหนคุณผู้ชมสังเกตเห็นได้ไหมก็สังเกตเห็นได้เลยนะคือที่ผมกด auto เพราะว่าอะไรไม่ใช่อะไรนะคุณผู้ชมคือผมกลัวคลิปมันยาวเกินไปนะครับถ้าเกิดว่าดูไม่ทันก็ขออภัยด้วยนะครับผมจำเป็นต้องกด auto เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเป็น 20-30 นาทีเลยนะโอเคครับผมมา เอาเลยเปี้ยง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 ป้างเลยนะครับผม เบนี่มารุปังชิโนบุแตกโอเคแตกอีกไหมบอสจระเข้โอเคครับผมรอบนี้อุ้ยสล็อตคือแบบโหดจริงเลยอะสล็อตโหดจริงๆอะ สล็อตคือแบบเป็นตัวที่แบบ stun ได้ดีมากๆอะโอเคครับผมรอบนี้ ชนะไปนะครับผมรอบหนึ่งนะโอเคอีกรอบสุดท้ายแล้วกันดีหรือเปล่าอีกนิดหน่อยอีกนิดหน่อยแล้วกันนะครับผม จะขึ้นเพชร1แล้วแต่ก็น่าจะขึ้นไม่ไหวนะครับ อ่ะทีมนี้อุ้ยไม่เอาอ่ะเจสสิก้าจะ max แล้วนะครับ โอ้โหทีมนี้อ่ะลองดูทีมนี้แล้วกันนะครับผม ที่จริงผมชอบดาวิชีร่าง ultra มากกว่าร่าง hyper นะเพราะว่ามันปล่อยตัวเร็วนะครับผม มา อุ้ยมีตัว buff อมตะโคตรเยอะเลยไอดีนี้ มาลุยกันเลยครับผม เปียงเปียงป้างมาเลยสิครับเจสสิก้าเป่าอลิติกิกระจุยกระจายเป่าเจมมือกระจุยกระจายเป่าบาโยมิกระจุยกระจายหน่อย เบดี้โมรุยังยืนไหวอยู่นะเบดี้โมรุนะครับผมไปดิไปดิโหโดนดันหน้าป้อมว่ะหน้าสื่อแตกง่ายไปหน่อยนะ หน้าสื่อมันยืนคำไม่ค่อยไหวนะถ้าเกิดว่าเจอ damage ธาตุไม้เอ้ย damage ธาตุน้ำหนักๆอ่ะเห็นไหมคุณผู้ชมหน้าสื่อปิวไปก่อนอ่ะทีมเราอ่ะหน้าสื่อมันหายไปเลยอ่ะ แต่เอเลนมันยังยืนได้ <laughs> เอเลนมันป่วนได้ดีอ่ะนะครับ โอเค โอ้โหผมดูไม่ออกแล้วนี่เปี้ยงมาอีก คือผมดูไม่ออกเพราะว่าแบบโอ้โหโคตรมันเลย <laughs> เล่นไอดีนี้แล้วมันเล่น PVP โคตรมันเลยมันจริงๆนะคุณผู้ชมมันจริงๆอ่ะเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงไปอีกดอกเอาไปอีกดอกเอาไปอีกดอก2ดอกเอาไปอีก1นิ้วโป้ง2นิ้วโป้ง เอาดีครับแหลก <laughs> โทรศัพท์แหลกก็ให้มันรู้ไปนะครับผมดาวินชีโคตรแบบโอ้โหดาวินชีก๊อป ดาวินชีก๊อปปี้โคตร god อะระดับ god เลยอะดาวินชีสุดยอดโอ้โหเบนี่มารุคือสุดจริงเหมือนกันนะ อุ้ยเบนี่มารุเล่นเป็นทีมก็ดีอยู่นะคุณผู้ชม ว่ะเบนี่มารุเล่นเป็นทีมก็ดีอยู่นะ ใช้ได้ใช้ได้นะครับใช้ได้ โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้วไต่ลีกให้ขึ้นเพชร1เลยละกันนะครับผมกำลังสนุกสุดสุดโหดเลย <laughs> กำลังสนุกเลยนะเนี่ยนะครับผมเนี่ย โอเค ขอดูหน่อยซิขอดูหน่อยว่าทีมไหนพอจะสู้ได้อีก ถ้าผมรีไปอีกสักพักหนึ่งแล้วมันไม่มีทีมไหนที่ผมพอจะสู้ได้ผมก็จะพอนะครับ เพราะว่าคลิปมันน่าจะยาวแล้วนะครับผม โอเค น่าจะไม่มีทีมที่ผมจะสู้ได้แล้วล่ะมั้งทีมนี้ โอเค ยอมสละก็ได้วะมาดาวิชีเอาดาวิชีออกแล้วกันนะครับ ไม่ดีกว่าอะเอานี้ออกเพราะว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามีเบดี้มารุมาช่วยอยู่แล้วนะครับผม อุ้ยแต่ว่าแม็กเยอะอยู่นะแม็กเยอะอยู่นะครับผม มา let's go ครับผมรอบนี้ไม่รู้ว่าจะชนะได้หรือเปล่าแต่ก็ต้องสู้ต่อไปนะครับผม รอบนี้ let's go ครับมา เบดี้มารุผมลืมไปเลยนะครับซันลี่หน้าไม้มันก็เป็น damage ธาตุไม้นะ ว่ะ สงสัยผมไม่ได้เอาออกแล้วมันก็แบบไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับผม ผมเห็นจังหวะที่มันเบนี่มารุใช้ skill อยู่แล้วทีมฝั่งตรงข้ามมันตายอยู่นะ น่าจะเป็น skill ที่เบนี่มารุใช้นั่นแหละนะครับผม อุ้ยดูดิดูดิคุณผู้ชมดูดิอุ้ยแป๊บเดียวป้อมจะแตกแล้วอ่ะคุณผู้ชมดูดิโหแม่เจ้า อะไรจะขนาดนั้นวะเนี่ยแซลลี่แม่มูทำซุปนะครับแซลลี่แม่มูทำยาเสน่ห์คือแบบสุดจริงอะไรจริงนะอุ้ยผมยอมรับจริงๆเลยว่ามันปวดมากคือผมมีตัว hyper max นะสลับแซลลี่แม่มูทำซุปแต่ว่า ผมไม่มีเกียร์ดีๆใส่ให้มันนะครับใน ID4 นะครับผม ดูเอาดูเอาอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหตีหนักจัดๆเลยแพ้โอ้โหแพ้ <laughs> ผมว่าแล้วไงโอ้โห แพ้รอบสุดท้ายนะครับโอเคไม่เป็นไรนะขอดูเกียร์เขาหน่อยแล้วกันนะ หูยเกียร์เขาโหดหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห สุดจัดเลยนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิว เบนี่มารุนะครับผม ก็สำหรับผมนะก็ถือว่าดีนะถือว่าดีแต่ว่ามันเก่งอ่ะแต่มันก็ไม่ได้เก่งมากนะครับผมประมาณนั้นนะครับก็ถือว่าเก่งอ่ะเก่งเก่งเก่งแต่ว่า ไม่ถือว่าเก่งมากสำหรับผมนะ โอเคครับผมประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับโคจิก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนมาตานีมินนาบ๊ายบายครับผม